เอศุภชัยเปิดคลิปอั้มพัชราภาขณะอยู่บนเครื่องทำแบบนี้กับเด็กเบาะหน้า เดินทางกลับจากทริปทำบุญที่ฮ่องกงกันเรียบร้อยแล้วสำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภากับ ผู้จัดการส่วนตัวเอศุภชัยล่าสุดวันที่ สิบหก มีนาคมพี่เอได้โพสต์คลิปของอั้มเมื่ออยู่บนเครื่องบินและเธอได้เล่นหยอกล้อกับเด็กเบาะข้างหน้า คลิปนี้น่าเอ็นดูสุดๆโดยโพสต์นี้พี่เอเขียนข้อความว่า เมื่อน้องเบาะหน้าหันมาเล่นกับพี่คนสวยเบาะหลังพี่คนเบาะหลังก็เล่นด้วยแอดเอาแพตราป้า หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักอาทิ ถ้าน้องเห็นวิดีโอนี้ตอนโตน้องคงบอกว่าทำแม่มตอนนั้นผมเดินไปบอกรักพี่คนนี้ พี่อ้ำเป็นคนน่ารักทำไมพี่เบาะหลังน่ารักจังล่ะครับงื้อนึกว่าแอบถ่ายแทยอนมุมนี้คล้ายมากค่ะพี่อ้ำหน้าเด็กมาก เด็กอยากเล่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นคือซุปตาเมืองไทยนะ